สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับเต้อีกแล้วนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้านาฬิกา SmartWatch ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว Mibro Watch X หนึ่ง นะครับผมก็ตัวนี้จุดเด่นของเขาผมขอพูดเลยแล้วกันว่ามันเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับปกติแล้วเนี่ยเราใช้ SmartWatch เนี่ยถ้าในราคาประมาณพันกว่าบาทหรือ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยมันก็จะเป็น smart band จอ AMOLED ซะส่วนใหญ่แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนแม้กระทั่งผมเองเนี่ยผมก็ยังอยากได้ smart band หรืออะไรต่างๆผมอยากได้จอ AMOLED เพราะว่าหน้าจอ AMOLED เนี่ยเป็นหน้าจอที่สู้แสงได้ค่อนข้างจะดีมากๆก็ Mibro Watch X หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งในนั้นนะครับผมซึ่งถือว่าเปิดราคามาได้ดีเลยซึ่งราคาของเจ้าตัวนี้จะอยู่แค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาทรง SmartWatch ในราคา smart band ก็ถือว่าพูดได้นะครับเพราะว่าอย่างส่วนตัวผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมจะมีใช้ Honor Band นะครับผม Honor Band ตัวเล็กสุดเนี่ยราคาก็จะพันกว่าบาทและก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ด้วยข้อมือผมผมที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เงี้ยผมว่านาฬิกาทรงนี้แล้วก็หน้าปัดทรงกลมแบบนี้มันจะเหมาะกับคนที่ข้อมือใหญ่มากกว่านะครับผมก็ประมาณนี้ภายนอกนะครับก็ไม่มีอะไรมากเป็นกล่องที่ค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆแต่ผมรู้สึกว่าเขาทำไซส์กล่องมาค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงเมื่อเทียบกับของที่มีอยู่ในกล่องนะผมคิดว่าถ้าเขาทำออกมาเล็กๆสักครึ่งหนึ่งของกล่องอันเนี้ยผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าข้างในกล่องมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับผมด้านข้างก็มีฟีเจอร์บอกค่อนข้างชัดเจนนะครับผมว่าเป็นจอ AMOLED แบบ เอช ดี Display Dynamic Heart Rate กันน้ำระดับ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับผมเป็น Waterproof นะครับผมไม่ใช่ Water Resistant นะแล้วก็แบตเตอรี่เคลมมาว่าใช้ได้ สิบสี่ วันนะครับผมมีโหมดออกกำลังกายทั้งหมด สามสิบแปด แบบแล้วก็มีการติดตามออกซิเจนในเลือดด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยด้านหลังนะครับก็จะมีรุ่นบอกชัดเจนว่าเป็น Mibro Watch X หนึ่ง นะครับเป็นชื่อโมเดล เอ็กซ์ พี เอ ดับเบิลยู ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับก็เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ด้วยเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันบ้างดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวกล่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับผมมีแค่ที่ชาร์จคู่มือแล้วก็ตัวนาฬิกาแค่นั้นเองมีแค่นั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะ วางไว้ตรงนี้ก่อน คู่มือก็อย่างที่ผมบอกมีแค่สองอย่างคืออันนี้เป็น Quick Guide นะครับผมสำหรับ การเชื่อมต่อนะครับผมว่าจะต้องเชื่อมต่อยังไงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็ดาวน์โหลดมาได้เลยอย่างใครใช้ Android หรือว่าจะเป็น iOS เนี่ยก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ดาวน์โหลดแอปมาได้นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนเลยส่วนอันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างในส่วนของแอปพลิเคชันของฝั่ง iOS นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่สเปคของนาฬิกากันบ้างนะครับผมซึ่งนาฬิกาเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยตัวเรือนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ขนาด สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีความหนาเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดสี่มิลลิเมตรเท่านั้นเองแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับถือว่าเป็นหน้าจอที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ตัวเรือน สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรถือว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะแต่ว่าถ้าสมมุติเป็น แบรนด์อื่นๆ หรืออะไรเงี้ยที่เป็น SmartWatch ที่มีราคาค่อนข้างสูงเนี่ยตัวหน้าจอหรือว่าขอบหน้าจอเนี่ยมันจะบางกว่านี้นะแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างแบบเป็นนาฬิกาที่รู้สึกว่าแบบค่อนข้างดูแข็งแรงเลยนะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับผมก็คือถึงมันจะเป็นพลาสติกก็จริงแต่มันก็จะเป็นโพลีคาร์บอเนตที่มีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็ส่วนของด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับก็จะถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็ตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับผมมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับด้านข้างนะครับผมจะมีปุ่ม สอง ปุ่มนะครับก็คือจะมีปุ่มด้านบนกับด้านล่าง ด้านบนเนี่ยจะเป็นปุ่ม home ที่ว่าเวลากดทุกครั้งมันก็จะมาโผล่ที่หน้าจอหลักทุกครั้ง แล้วก็เป็นคีย์ลัดในการเข้าถึงการออกกำลังกาย หรือว่าเมนูต่างๆของตัวเครื่องได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องแบบเข้าไปตรงอื่น คือเรากดแค่ครั้งเดียวปุ๊บ เราสามารถเข้าถึงเมนูของตัวนาฬิกาได้เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็สะดวกมากๆ แต่ว่านาฬิกาก็อาจจะไม่ได้ลื่นไหลมากนะครับผมก็คือ frame rate หรือ เอฟ พี เอส ของตัวมันเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส ก็เอาจริงๆ คือมันก็เหมาะสมแล้วก็เหมาะสมกับราคาแล้ว แล้วก็สเปคแล้ว แล้วก็จำนวนวันที่สามารถใช้งานได้ถึง สิบสี่ วันเนี่ยผมถือว่าน่าจะโอเคนะกับความลื่นไหลที่มันอาจจะไม่ได้ลื่นไหลมากนัก แต่ก็แลกกับความประหยัดแล้วก็ด้วยราคาเท่านี้นะครับผม แล้วก็ปุ่มด้านล่างเนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าจะให้เป็นเมนูลัดไปทำอะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ยตั้งเอาไว้ปุ๊บ ก็คือจะเป็นการเลือกเพลงหรือว่าเปลี่ยนเพลงของมือถือนะครับ ก็คือเรากด play ได้กดเปลี่ยนเพลงปรับ volume ต่างๆ โดยการกดด้านข้างเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับผม ตัวสายนะครับผมสามารถซื้อเปลี่ยนกันได้นะครับ ขนาดของสายหรือว่าความกว้างของสายเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ก็เลือกซื้อเลือกเปลี่ยนได้แต่ว่าสายเดิมที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างจะยาวมากอยู่แล้วนะ แล้วก็สำหรับข้อมือใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้แต่เหลือเพียงแค่ สอง ช่องเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเซนเซอร์วัด heart rate ก็จะมี สองจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นจุดชาร์จนะครับ ที่ชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบจุดเล็กๆ แบบนี้นะครับ ก็เราก็แปะเข้าไปได้เลย แต่ว่าถ้าเราแปะไม่ตรงมันก็จะไม่สามารถชาร์จได้เพราะมันเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ อย่างอันเนี้ยอันเนี้ยถือว่าถูกต้อง แต่ถ้าสมมุติเราชาร์จผิดด้านล่ะ ถ้าเรามาแปะด้านนี้ มันจะไม่สามารถชาร์จได้ คือมันเป็นแม่เหล็กคนละขั้วกัน มันก็จะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม อย่างตัวนี้ถ้าเราแปะถูกต้องก็มันก็จะอยู่เลย ก็จะประมาณนี้ ไม่มี wireless charge นะครับผม ตัวนี้มันเป็นขั้วทองแดงนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองทดลองใส่ให้ดูนะครับว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ยจะหน้าตาประมาณไหนสำหรับคนข้อมือใหญ่นะอันนี้ผมย้ำนิดนึงว่าสำหรับคนข้อมือใหญ่ก็คือสำหรับผมเนี่ย ถ้าใส่แบบพอดีพอดีสบายๆแบบยังพอมีให้ขยับมีพื้นที่ให้ขยับได้บ้างเนี่ยของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่เกือบจะเม็ดสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะอย่างนี้เลยถือว่าค่อนข้างใหญ่คือข้อมือผมค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่ถ้าจะแบบรัดแน่นหน่อยก็คือจะแบบเหลือประมาณนี้ เราก็สามารถสอดสายเข้าไปในนี้ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกของผมว่าข้อมือค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ก็สำหรับใครที่ข้อมือใหญ่ ผมบอกเลยว่าตัวนี้สายค่อนข้างเหลือนะครับผมแต่ว่าถ้าจะให้เทียบกับ smart band อย่างที่ผมใช้ก็คือจะมี Honor Band หกเนี่ยตัวนั้นนะด้วยความที่มันเป็น smart band smart band ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสายจะยาวกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค เพราะปกติแล้วเนี่ยส่วนตัวผมจะใส่ smart watch ไม่ค่อยได้ คือถ้าจะใส่ได้คือต้องเปลี่ยนสายเท่านั้นนะครับผม สำหรับแอปพลิเคชันนะครับผมก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Mibro Fit นะครับผมก็ดาวน์โหลดแล้วก็ทำการเชื่อมต่อได้ง่ายๆเลย คือพอเราแกะนาฬิกาออกมาจากกล่องแล้วเนี่ยกดเปิดเครื่องหนึ่งครั้งปุ๊บตัวเครื่องจะมีเมนูให้เราสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะมีการเชื่อมต่ออะไรเงี้ยก็ทำให้เรียบร้อยนะครับผมก็ขั้นตอนไม่ยากเลย แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูในขั้นตอนนี้นะ ถ้าเราเชื่อมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเจอกับหน้าหลักของตัวอุปกรณ์นะครับว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยจะจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะบอกจำนวนแบตเตอรี่ หน้าปัดต่างๆ ที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ หรือว่าสามารถสร้างหน้าปัดในรูปแบบอื่นๆได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือใครที่ซื้อ Mibro Watch X1 มาแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้อัปเกรดเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ โดยการเข้าไปที่หน้าอุปกรณ์แบบนี้นะ แล้วก็อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับผมซึ่งเวอร์ชันปัจจุบันตอนนี้ที่ผมอัดคลิปวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งเวอร์ชันนี้มันจะมาแก้ไขในเรื่องของการดูนาฬิกา คือเวอร์ชันก่อนหน้านี้ผมเจอปัญหามานิดหน่อยก็คือ พอเวลาเราพลิกข้อมือที่จะมาดูนาฬิกาเนี่ยมันไม่ขึ้นหรือว่าองศาในการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะกว่าปกตินิดนึงมันทำให้หน้าจอมันไม่ค่อยติด แต่ตอนนี้เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเขาแก้ไขปัญหานี้แล้วก็คือ พอยกปุ๊บก็คือขึ้นปกติเหมือนนาฬิกาปกติเลย ซึ่งตรงนี้ถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับ ก็จริงๆเหตุผลที่ผมรีวิวช้าเนี่ยก็เป็นเพราะเหตุผลนี้ด้วยแหละคือเอ่อรอเฟิร์มแวร์ให้มันเข้าที่เข้าทางด้วยเพราะตอนแรกผมบอกตรงๆว่ามันใช้ไม่ค่อยสะดวกนิดหน่อยพอเวลาพลิกข้อมือแล้วเนี่ยมันไม่ยอมขึ้นมานะครับ แต่ว่าอันเนี้ยอันนี้ผมแค่สมมุติเฉยๆนะปุ๊บแล้วกดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นมาง่ายๆเลย พอพลิกไปก็ ขึ้นมาง่ายค่อนข้างโอเคเลย คือตัวนี้กลายเป็นว่าตัวนี้เขาแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ซื้อมาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่ามันจะมีปัญหาอย่างที่ผมพูดไหม ตอนนี้คือเฟิร์มแวร์เขาแก้แล้วนะครับ ก็ใครที่ได้มารีบอัปเกรดเฟิร์มแวร์ก่อน แต่ข้อควรระวังที่ผมอยากจะเตือนมากๆคือ ไม่ว่าจะใช้ iPhone หรือจะเป็น Android เนี่ย เวลาเราอัปเกรดเฟิร์มแวร์เนี่ย พยายามอยู่ที่หน้ามันตลอด ก็คือหมายความว่าให้โทรศัพท์เราค้างอยู่ที่หน้านี้ตลอด โดยการที่พยายามกดเปิดหน้าจอไว้ตลอด เพื่อป้องกันไม่ให้การอัปเดตเฟิร์มแวร์มันล้มเหลวนะ เท่าที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยสมาร์ทวอทช์บางรุ่นหรือจากที่ผมเจอมาหลายๆรุ่นเนี่ย ถ้าสมมติว่าบางแอปพลิเคชันมันมีการ freeze เช่น iPhone เนี่ย เวลาเราออกไปใช้แอปพลิเคชันอื่นสักพักหนึ่งในขณะที่เราอัปเกรดเฟิร์มแวร์เนี่ย มันอาจจะมีการหยุดทำงานชั่วคราว นั่นหมายความว่ามันจะไม่ส่งข้อมูลไปที่นาฬิกา ก็นาฬิกาก็อาจจะเสียได้นะครับ ก็ข้อนี้เป็นจุดที่ต้องระวังให้ดีนะครับผมผมเตือนแล้วเนาะ ใครที่ได้มาอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแอปกันบ้างดีกว่านะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการโชว์ในส่วนของการนับก้าวหรืออะไรต่างๆเนี่ย อัตราการเต้นของหัวใจ การนอนหลับออกซิเจนในเลือด กีฬาที่บันทึกหรือว่าที่เราออกกำลังกายเนี่ย เราสามารถมาดูสรุปได้จากหน้าแรกนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตัวอุปกรณ์หรือว่าตัวหน้าอุปกรณ์เนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่ม Mibro ของตัวอื่นก็ได้ หรือว่าจะรุ่นอื่นก็ได้ถ้าเรามีมากกว่าหนึ่งตัวอะไรเงี้ย หน้าปัดเราก็สามารถที่จะเลือกได้หลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็สามารถที่จะเอา wallpaper ที่เราอยากจะเอาไปใส่เนี่ย สามารถที่จะ customize หรือว่า เอ่อเลือกแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับผม เนี่ยเราสามารถออกแบบหน้าปัดของเราได้ เช่นเราจะเลือกพื้นหลังเป็นแบบไหน เลือกสไตล์เป็นแบบไหน ตำแหน่งของนาฬิกาอยู่ตรงไหนเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้อิสระมากนัก แต่ก็ถือว่าทำได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนแอปพลิเคชัน ซึ่งผมบอกนิดนึงว่าการแจ้งเตือนตรงเนี้ยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าแอปพลิเคชันหรือว่า notification ทุกอย่างในโทรศัพท์เราเนี่ยมันควรที่จะให้มันแบบให้มันแจ้งเตือนทุกอย่าง อันนี้ส่วนตัวผมอยากให้มันเป็นแบบนั้นนะ แต่สำหรับเจ้า Mibro Watch X หนึ่ง เนี่ย มันสามารถเลือกได้แค่แอปพลิเคชันที่อยู่ใน list นี้เท่านั้นว่าจะแจ้งเตือนแบบไหนนะครับผม หรือว่าให้แจ้งเตือนได้แค่แอปพลิเคชันที่อยู่ใน list นี้เท่านั้น นอกเหนือจากนั้นมันจะไม่มีให้เราแจ้งเตือนแต่ว่าอันเนี้ยฝั่ง iPhone นะ แล้วก็ในเรื่องของการแจ้งเตือนผมอยากจะบอกอีกนิดนึงว่าเจ้า Mibro Watch X หนึ่ง เนี่ยสามารถอ่านภาษาไทยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการแจ้งเตือนหรือว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศนะครับผม แล้วก็เตือนสุขภาพ เราอยากจะให้เตือนการนั่งพักการดื่มน้ำหรือว่าอะไรต่างๆ คือมันสามารถที่จะตั้งเวลาเตือนได้นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาเดินทางอ่านหนังสือหรืออะไรต่างๆ เราสามารถทำได้หมดเลย แล้วก็นาฬิกาปลุก อันนี้ส่วนใหญ่คนบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูเพราะว่าถ้าเทียบกับว่าเสียงกับแรงสั่นที่ตัวนาฬิกาเนี่ยอาจจะสู้เสียงของมือถือไม่ได้นะครับผม แต่ก็ถือว่ามีก็โอเค แล้วก็เราสามารถค้นนาฬิกาได้ก็คือพอเรากดปุ๊บ มันก็จะมีการสั่นที่ตัวนาฬิกานะครับผม โอเค สั่นสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าเสียงสั่นก็ค่อนข้างจะดังอยู่นะ ถ้ามันเงียบอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนของฟีเจอร์ในการถ่ายรูปเนี่ย ส่วนตัวผมคิดนะ อันเนี้ยเวลาเราจะใช้งานฟีเจอร์ในการถ่ายรูปหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราต้องเข้ามาในนี้เท่านั้น แล้วก็เขาเขียนว่าเขย่าเพื่อถ่ายภาพ ซึ่งเวลาเราจะใช้งานจริงๆอ่ะ เวลาข้อมือเราใส่อยู่เงี้ย เราต้องเขย่าเงี้ยสักสองวินาทีเงี้ย มันก็จะเป็นการสั่งถ่ายภาพผ่านแอปพลิเคชันใน Mibro Fit เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปสั่งในแอปพลิเคชันกล้องของตัวเครื่องได้นะ ถ้าเป็น iPhone นะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมอยากจะให้ปรับอีกนิดนึง ถ้าเป็นไปได้คือเวลาเราเขย่านาฬิกาแล้วเนี่ย มันจะถ่ายเลย มันจะไม่มีการนับถอยหลังใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าสมมุติเราจะถ่ายรูปตัวเองในขณะที่เรากำลังเขย่านาฬิกา ผมว่ามันจะได้รูปที่เรากำลังเขย่านาฬิกาอยู่นั่นแหละ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับผม ถ้าเขาปรับได้แก้ได้ตรงนี้จะดีมากๆเลย สำหรับหน้าของอุปกรณ์ที่เราสามารถจัดการอุปกรณ์ได้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ตัวนาฬิกากันบ้างนะครับผม ก็ตัวนาฬิกาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พอเรากดขึ้นมาปุ๊บ หรือว่า พลิกข้อมือขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ถ้าเราสไวป์ขึ้นมาด้านบนเนี่ย เราก็จะเห็นสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น แบตเตอรี่มี ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้วันอาทิตย์ แล้วก็มีเมนูตั้งค่าปิดเครื่อง โหมดห้ามรบกวน ตั้งค่าแสงสว่าง ซึ่งผมแนะนำนิดนึงว่าการตั้งค่าแสงสว่างเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้แสงสุดไปเลยนะ เพราะว่ามันจะสู้แสงได้ เพราะตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์วัดแสง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้แบบสูงสว่างสูงสุดไปเลย มีล็อกหน้าจอ ล็อกหน้าจอเนี่ยสำคัญมาก ถ้าสมมติว่าเราไปใช้ในน้ำหรือว่าอะไรเงี้ย คือซึ่งผมลองทดลองมาแล้วกับการเอาไปแช่น้ำหรืออะไรเงี้ย แนะนำว่าให้ใช้ล็อกหน้าจอดีกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้หน้าจอมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือว่าเปลี่ยนพื้นหลังของนาฬิกาของเรานะครับ แล้วก็มีโหมดในส่วนของการประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็มีหาโทรศัพท์ด้วยโดยการกดหนึ่งครั้งปุ๊บมันก็จะไปเรียกที่โทรศัพท์เราเลยนะครับผม ถ้าเลื่อนมาทางขวาเนี่ยก็จะเจอกับ Quick Menu หรือว่าเมนูที่เราตั้งค่าไว้ ซึ่งผมตั้งเอาไว้เนี่ยก็จะมี วัดหัวใจนะครับผมเป็นอันดับแรกเลยมันก็จะมีบอกว่าเอ้ยวัดล่าสุดเมื่อไรหรือว่าของเมื่อวานหรือคือพูดง่ายว่าหน้าจอนี้จะเป็นการแสดงของภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็จะประมาณนี้วัดหัวใจเนี่ยถ้าเป็นวัดหัวใจเนี่ยจะเป็นไฟสีเขียวแต่ว่าถ้าเป็นวัดวัดออกซิเจนเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับผมนี่อันนี้คือเป็นไฟสีแดงนะครับผม อ่าไฟสีแดงแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็น heart rate ก็จะเป็นไฟสีเขียว แบบนี้เมนูถัดไปผมก็ตั้งเอาไว้ว่าเป็นแบบเพลงนะครับก็คือควบคุมเพลงเล่นเปลี่ยนเพลงหรือว่าปรับ volume อะไรอย่างเงี้ยอ่าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเมนูของการนอนนะครับอย่างเช่นว่าเอ๊ะเรานอนไปมีกิจกรรมการนอนยังไงมีนอนกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้สำหรับการนอนแล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของการนับแคลอรี่แล้วก็การเดินหรืออะไรต่างๆตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการสุดเมนูแล้วก็คือมันจะไปต่อไม่ได้ ถ้าเราสไวป์ไปทางด้านจากซ้ายมาขวาปุ๊บเราก็จะเจอเมนูทั้งหมด ที่ไม่มีอยู่ในเมื่อกี้เราก็จะสามารถเข้าถึงได้อย่างเช่นสภาพอากาศหรืออะไรต่างๆเราสามารถที่จะเข้ามาดูจากเมนูนี้ได้นะครับแล้วก็เมนูที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยมันก็จะมีมาให้เราดูด้วยนะครับผมเลื่อนลงมาจากด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น notification ทั้งหมดของตัวเครื่องเรานะก็อันนี้ของผมยังไม่มีข้อความก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องการแจ้งเตือนอย่างที่ผมแจ้งไปว่ามันสามารถอ่านภาษาไทยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่อาจจะมีสระบางตัวที่อาจจะมองไม่เห็นเช่นไม้โทหรือว่ามีสระอีและมีไม้โทขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นไม้โทแต่ว่าคือเราก็สามารถรู้ได้แหละว่ามันหมายถึงอะไรแต่ว่าสระภาษาการเรียงตัวหนังสือเนี่ยอยู่ค่อนข้างจะโอเคเลยคือแบบว่าอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะครับผมอย่างอันเนี้ยตำแหน่งค่อนข้างชัดเจนมีสระค่อนข้างครบแล้วก็แจ้งเตือนต่างๆคือถือว่าโอเคแต่แค่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าการแจ้งเตือนของบางแอปพลิเคชันมันอาจจะน้อยไปสักนิดนึงสำหรับมุมผมนะถ้าสมมติแก้ได้ก็คือแบบว่าให้มี notification แจ้งเตือนทุกอย่างของมือถือที่เข้ามาก็จะดีหรือว่าให้เราเลือกเปิดได้ในแบบแอปพลิเคชันที่มันเยอะกว่านี้หน่อยน่าจะดีนะครับผมในเรื่องของระยะการใช้งานเนี่ยเท่าที่ผมใช้มาเนี่ยอาทิตย์นี้เข้าอาทิตย์ที่สองแล้วนะครับผมแล้วก็ผมอะถอดสายชาร์จวันที่ เอ่อผมอะถอดสายชาร์จวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมซึ่งวันนี้วันอาทิตย์แล้วเนี่ยประมาณหกวัน แบตเตอรี่หายไปทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการใช้งานโดยทั่วไปของผมก็คือมีแค่การแจ้งเตือนโดยทั่วไปแล้วก็มันก็สั่นปกติแล้วก็ดูนาฬิกาปกติแล้วก็ใช้แสงสว่างสูงสุดนะครับก็เท่าที่ผมใช้มาอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วเนี่ยการใช้งานโดยเฉลี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ วันถ้าใช้งานแบบที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะถือว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากคือเขาเคลมไว้สิบสี่วันซึ่งมันก็ทำได้จริงๆนะครับผมถือว่าค่อนข้างโอเคนะ สิบสามถึงสิบสี่ วันอยู่ในเกณฑ์ที่ต่อให้อยู่สิบสองวันผมว่าถือว่ารับได้เพราะว่ามันไม่ต้องชาร์จทุกวัน นะครับผมอันนี้ผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะแล้วก็เรื่องของการชาร์จกลับเนี่ยเท่าที่ผมลองทดลองชาร์จกลับดูเนี่ย ด้วยความที่เราก็ไม่ได้ชาร์จบ่อยเนาะเพราะว่ากว่าแบตมันจะหมดค่อนข้างนานแต่ว่าเท่าที่ผมลองชาร์จมาเนี่ยศูนย์จนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งโดยประมาณแต่ว่า เอ่อถ้ามันจะไปแตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่าที่ผมดูมาเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆเลยอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่านาฬิกาเนี่ยเหมาะกับการชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนมากกว่าก็คือหมายความว่าเสียบชาร์จตอนกลางคืนไว้เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องสนใจเลยนะครับก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณาเพราะว่าตัวนี้แบตเตอรี่มันสามร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์กับการชาร์จสี่ชั่วโมงผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับเจ้า Mibro Watch X หนึ่ง เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวอาจจะไม่ได้เจาะเรื่องเรื่องของการออกกำลังกายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอ่อผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยซื้อนาฬิการาคาระดับนี้มาในส่วนใหญ่เนี่ยต้องการแค่ดูเวลาแล้วก็ดูการแจ้งเตือนซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ในราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยแล้วก็ได้ทรงที่เป็น SmartWatch แบบนี้หน้าจอ AMOLED แบบเนี้ยผมถือว่ามันคุ้มมากๆนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ลงลึกฟีเจอร์ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าผมมาแสดงให้เห็นว่าเอ้ยวันนี้มันมีนาฬิกาทรงที่เป็น SmartWatch แบบนี้ตัวเรือน สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรสำหรับคนที่ข้อมือใหญ่หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมถือว่ามันเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะดีมากๆนอกจาก smart band เพราะบางคนเนี่ยที่มีข้อมือใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่อย่างผมเงี้ยอย่างบางคนก็จะไปซื้อ smart band แทนเพราะว่าใส่ไม่ได้หน้าจอเล็กหรือว่าพอใส่กับข้อมือของผมหรือว่าใส่อย่างเงี้ยมันอาจจะดูเหมือนเล็กแต่พอมาเป็น SmartWatch หรือว่าทรงที่มันเป็นแบบเนี้ยมันดูเข้ากันมากกว่านะครับผมก็คือสำหรับคนที่ข้อมือใหญ่ผมย้ำมากๆสำหรับคนที่ข้อมือใหญ่เนี่ย มันกำลังดีมากๆคือแบบ ขนาดมันพอดีมือมากแต่ว่าถ้าเป็นมือผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปสักนิดนึงแล้วก็ตัวเลือกมันไม่ได้มีหน้าปัดที่เล็กกว่านี้นะครับก็ สี่สิบเจ็ด มิลถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วก็ เหมาะสมสำหรับคนที่ข้อมือใหญ่อย่างผมแน่นอนนะครับผมยังไงผมก็ต้องฝาก Mibro Watch X หนึ่ง เอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะถ้าสมมติใครสนใจก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับผมยังไงครั้งนี้ผมก็ต้องขอบคุณร้าน Thaisuperphone ด้วยนะครับที่สนับสนุนนาฬิกามาให้ผมได้ทำรีวิวแล้วก็ได้ลองใช้นะครับผมมาคุยกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม